คำแรก Good girl
Good girl ผู้หญิงดี Sleep
Sleep
นอน
ดังๆหน่อยครับ
Rain
อยู่ที่อย่าอย่าดังมากมาย
ฝน
Rain ฝน อะไรต่อครับ อ่ะให้ teacher ดูสิ Winter
Winter ฤดูหนาว
ฤดู Summer
Summer ฤดูร้อน
ร้อน ทำท่าด้วย โอ้ยร้อน ฤดูร้อน อืม แล้วก็ ต่อไป ไหนครับ Fall
Fall
ฤดูใบไม้
ใบไม้ร่วง
ร่วง อ่า ต่อไป Spring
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 ฤดูใบไม้ผลิเอ๊เก่งอ่ะ
ใบไม้ผลิ
อีกสองคำ
I
Like
like it.
it อ่า
I don't
don't like
like
it
it.
อ่าอ่าเก่งมาก อ่า ทีนี้ teacher จะถาม ชอบฤดูไหนครับ What
ไม่ชอบฤดูอะไรเลย
Huh? You don't like You don't like